สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กันในรายการ FAEM เกมเมอร์แล้ววันนี้ก็ ไม่มีเจเจนะครับผมก็มันไม่ได้มาที่สนามกีฬาด้วยเอ้ยสะใจเว้ยไม่มีมันวู้ ไอ้เหี้ย อะไรวะ แล้วมึงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เจ็บเว้ย
เหี้ยเอ้ย แม่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะฮะ ตบกู ตบกูสบายใจเลยนะมึงเนี่ย อย่างนี้กูต้องตั้งชื่อคลิปว่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันคลิกของอะไรไปวะ อ๋อดีมันไม่ได้เช็ค
กูเด็กยาพิษ
ฮะ
ยาพิษแบบ อ้าว
ไม่หิวเดี๋ยวกูเบิร์นมอนให้อะจะได้หิวหิว มันก็จะมาเล่น EP 2แล้วก็ขยายบ้านไปเรื่อยๆนะแกผม แล้วเอียงมันไปเจ้าสักทีวะ ผมจะเตือนไว้เลยนะครับว่า channel ผม FAEM เกมเมอร์นะครับจะมีโอ้ยเฮียซอมบี้จิ๋วเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยตัวเหี้ยเขียวๆสะดุ้งเหี้ย
<laughs> ซอมบี้จิ๋วเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตกใจหมดเลยอ้าว
ซอมบี้จิ๋ม
ซอมบี้จิ๋มผ้ามึงอะ
อีจิ๋ ม
กำลังจะพูดอยู่เลย
จิ๋ม
เฮ้ยเฮียแม่ง
ซอมบี้จิ๋ม
ตกใจหยิบดาบตบเลยอะเฮีย
ซอมบี้จิ๋ม
คลิปนี้ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
ไอ้
รายการ FAEM เกมเมอร์นะครับบางคลิปหรือเกือบทุกๆคลิปเลยนะครับจะมีคำหยาบคายมากมายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
มีทุกคลิปเลยนะ
ไม่ทุกคลิป ตบแม่ง
เอา
ค่าที่มึงตบกู
เตียงยาวชิบหายเลยวะ
ฮะ
เตียงยาวชิบหายเลยวะ
ไหนวะเอ้าก็มึงเปิดโหมดซูมไอ้เหี้ย
กูชอบซูมยาวๆ
ซูมเหรอมึงจะได้เห็นตัวมึงสูงๆไงฮะ เหี้ยแม่งกูจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ แดกเนื้อก่อนแดกเนื้อก่อนแม่งจะตายแล้ว
อุ้ยเฮีย จะลดละ ต้องแยกยาพิษ
อย่าพิษพ่อมึงโอ้ย
อุ้ยเฮียติดถอยกูด้วยช่วยด้วย
กูไม่ช่วย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายาหมอง 20 กล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ชักว่าวไปหาย่าย่าตะหมาดคือสปากไม่ต้องหู้
พ่อมึงตายยาไปหม่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปู่ชักว่าวเฮ้ยเฮ้ย อันนี้หมายถึงปู่กูหรือว่าปู่ใคร
ไม่รู้ อ้าวเฮียใครตีกูไอ้แป๊บช่วยด้วยไอ้ช่วยกูด้วยเฮีย
ใครตี ไอ้เหี้ยกู กำลังขึ้นไปใครตีใครตี
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
กูมาแล้วกูมาแล้วโอ้ยซอมบี้กูตีเองกูมีดาบอยู่
เรียกซอมบี้มา
มึงมาเล่นกูดิตายแล้ว ราเชนกูให้ดาบไปป้องกันตัว
แมงมุมหลังมึงอะ
มันไม่ทำร้ายเวลาเช้า
นะเอามา
เอาดาบไปเอาดาบไปป้องกันตัว
ดาบกูอยู่ในหีบ
เอาดาบไป
ดาบกูชัดๆ
ดาบกูไอ้สัตว์ เหี้ยดาบมึงไปดูในหีบเอง
ดาบติดตัวกูมี2 อัน
แล้วทำไมมึงไม่ใช้วะ
กูเก็บไว้
เสร็จกู
เพื่อหาย เผื่อตายแล้วมันกระเด็นที่อื่นกลัว
เอ้ากูไม่เอากูใช้แต่ไม้ stick ตบแม่งเลย เงี้ยไม้ stick ตบเปาะเปาะเปาะ ว่าแต่มึงจะทำอะไรปะ
Stickman
Stickman
รู้จักว่า
Stickman ตุ๊ดอะไรอ่ะ ไปแล้วกูขยายโอ้โทษ
Stickman ตัวดำๆอ่ะ
กูจะเปิดกล่องเอาที่ขุดก่อนโอเคขยายบ้าน หาเหล็กให้เจอ
หาเละ
หาเหล็กเหรอ เอาแดกให้หมดเลยเพื่อน โอเคนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมเราขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผม
อย่า
นี่แม่ดูดิชุดเกราะกูสีสันมากมายแถมรถด้วยอันนี้ enchant นี่ไม่ enchant นี่ enchant นี่ไม่ enchant <laughs> กดตีนมาก
เด็กมาก
เดี๋ยวผมเอาของผมก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ของกูมา โอ้ยดาบเต็มเลยเอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมา ถ้าเช่นมึงจะเอาของใต้หีบกูได้นะเว้ยเพราะมันมีไม้ เอาไหมจะเอาไหม
มอ
ไม่เอาเหรอ
อืม
ไม่เอาเหรอ
อืม
ไม่เอาเหรอ
อืม
ไม่เอาจริง
อืม
จริงนะ
อืม
ไม่ต้องขอกูนะ
อืม อืม
โอเค
อืม
โอเค
อืม อืม
แต่มึงจะอืออีกนานไหม เฮียอันนี้ไม่อือแล้วไปแล้วกลัวของไปเก็บในนั้นก่อน สักครู่นะครับเราขอไป ทำอะไรอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ทำจริงๆนะครับ มิวสิก
โหลดเพลงมา
มันเงียบแล้ว ลงแล้ว กูเอาไม้เก็บในกล่องเลย กล่องวางทำไมวะ
อ้าวมึงหลุด
โอเคกูจะหยุดสต็อปเพลงเลยนะ น่ากลับมาแล้วว่าแต่มึงทำอะไรวะก็ตบแม่งเลยวิ่ง
เอา
ตบแล้ววิ่งตบแล้ววิ่ง นี่คือเป้าหมายเราตบแล้ววิ่ง
ทิวรันเนอร์ครับผมนี่
ไอ้ ตบแล้ววิ่ง มันอยู่ไหนอะ ยิง
บอดแป๊บ นี่เข้ามาไม่ได้
ตบเลย ว่าแต่มึงเอาลูกธนูกูคืนมา
ลุง ก็อย่าตกนะเว้ย
<laughs> เล็ง <laughs> จะหนีไม่ได้เอ้ยตบทีนึง ไปละ <laughs> สะใจ
เก็บลูกธนูไว้สิ
เฮ้ยสะใจจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวกู
เอาไม้มาดีกว่า
ไปเอาลูกธนูกูในกล่องก่อน เฮ้ยเต็มเลย โอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยเมื่อกี้ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อกี้แบตคุณลาเชนเตือนครับจะหมดแล้วครับแบตคุณลาเชน เดี๋ยวจะให้ดูแบตของคุณลาเชนนะครับ
ไม่เอา
เอ้ยไอลาเชนยื่นแบตให้เขาดูเฉยๆ
นี่
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ยื่นใหม่เอาใหม่ ชิบ มันทำไมมันดูไม่ชัดเลยวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไม่ชัดด้วย
นี่นะครับผม แบตคุณลาเชนไม่เตือนแล้วนะครับอันนี้ ที่สนามออกกำลังกายนะครับใครอยากมาเจอพวกเรามาเจอที่นี่ได้
ไม่เผยแผ่หน้ากูนะ
ทุกวันนะครับ วัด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  <laughs> กูรอเล่นกูไม่แผลหน้ามึงหรอก วัดอ่ะนี่เฉลยตีนผมครับ
แผ่หน้ามึง
โอ้ยอันนี้ตีนลาเชน
จะโดนโทรศัพท์
ตกใจหมดไอ้สัตว์ ไม่งเฮ้ยเดี๋ยวเกือบมาเกือบเห็นเกือบเห็น โอเคนะไปกลับมาเล่นต่อครับ
กูลูกธนูมึงคืนให้ละ ในหีบมึงอะ
เสร็จกูละไอ้ล่ามึงตายย่า เอาอ้าวตบกูทำไมอ่ะ
กูใช้มือตบ
เสร็จกูตบบ้าง
คุกกี้รัน
ลันพ่อมึงเสร็จกูแล้ว มึงไม่ต้องกูกีรันแล้วทำไมกูวิ่งไม่ได้ ไม่ต้องให้กูอยู่นี่ตบ
ใต้ดินแทบ
เดี๋ยวแบตคุณลายเชนหมดเมื่อไหร่ก็จะ
จุ่มน้ำจุ่มน้ำบุ๋มบุ๋ม จะคือมึง
จบคลิปนะครับ อ้าวมึงอยากให้กูเฉลยหน้ามึงไหม
ตามใจ
ไม่เอาหรอกกูล้อเล่น
ก็เฉลยหน้ามึงบ้าง
ไอ้เหี้ยไม่เอา ตบ
อ้าวมีเรื่องหยิบดาบแป๊บ
ตบตบเบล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 นักเลงนักเลงเก่าหน้าบ้านนักเลงเก่าหน้าบ้าน สะใจสะใจนักเลงเก่านักเลงเก่าหน้าบ้านนักเลงเก่าหน้าบ้าน เดี๋ยวกูชาร์จรอก่อน นะครับผม รอครับรอนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเตรียมหนีเฉยๆเอาละเตรียมหนีละถอยหลัง เตรียมหนีเตรียมหนีไว้เตรียมหนี โอ้ยเตรียมหนีก่อนเตรียมหนีก่อนเตรียมหนี โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบตาย โอ้ยดีนะเตรียมหนีทัน เฮ้ย เฮ้ย
กูอยู่ห้องใต้ดินจะนี่
เฮ้ย เฮ้ย แล้วลูกธนูกูทำไมเก็บไม่ได้วะเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ลูกธนูแม่งเก็บไม่ได้ ให้ตายพระเจ้าโอ้ย
นี่
ตกใจหมด เหี้ยมันตกใจหมด มันก็ตัวหาอะไร สวัสดีคุณราเชษตับ
ไม่เล่นเว้ย
<laughs> โอเคโอเคเลิกแกล้งเลิกแกล้งกัน
กูเดินหน้าไม่ได้
มันจะตบกลัว
แป๊บ
โหแม่ง คุณราเชนเอาโทรศัพท์ตบหน้าจอเลยนะครับผม กูจะทำอะไรมึง กูไม่ได้ทำอะไรมึงมึงตบกูมึงตบกู
เต็มยิงกูหลายรอบ
มึงตบมึงตบมึงตบกู 3 รอบโดนอยู่
มึง ยิงกู จบเรื่อง
โอเค เข้าเซิร์ฟกูนะ ฮึบ มาล้วนมาจบคลิปในเซิร์ฟนี้เลย ฝนตกเลนชุ่มฉ่ำแล้วมึงเข้ามาตอนไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยเร็วๆเข้ามาดิเฮ้ยเฮ้ย
ออกมาเซิร์ฟกูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไปโหมดสร้างสรรค์เพื่อ มันอยู่ไหนวะ
หนีแป๊บ
มันหนีไปไหนวะ ไม่ต้องหนีแล้วมึง ยังไงเสร็จกูเนี่ยขนดำเนี่ยกูจะทุบลงไป มันอยู่ไหนวะ
ต่อเหมือนเดิมเลยสัตว์
ไม่
อุ้ยเหี้ยกูเจอมึงแล้วไปไหน ไป
มีอะไรอะ Foxy Freddy Bonnie Chicken
ชิกะเว้ย
ชิก้า